สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีใน YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook กลุ่มเนื้อหาคณิตศาสตร์ความรู้ฟรี แล้วก็มีกลุ่มหนึ่งใน Facebook นะครับ ก็คือ เอิ่มตะลุยโจทย์เพื่อสอบเข้าม หนึ่งทับโอเน็ตป หก ความรู้ฟรีนะครับ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาเรื่องของจำนวนจริงกันนะครับ จำนวนจริงเนี่ยครับ ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า real number หรือแปลเป็นไทยว่าจำนวนจริงนะครับอ่ะ ก่อนอื่นครับเรามาดูกันครับว่า จำนวนจริงเนี่ยครับมันสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทครับ มันจะแบ่งได้เป็นสองประเภทนะครับอ่ะ มันจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือ จำนวน ตรรกยะ กับจำนวนอตรรกยะนะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ มีสมาธินะครับ เรื่องนี้ยากเนาะมีสมาธิหน่อยนะครับ แบ่งเป็นจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะครับ แล้วถามว่าจำนวนตรรกยะคืออะไร จำนวนอตรรกยะคืออะไรล่ะอ่ะ ก่อนอื่นครับ จำนวนจริงเนี่ยครับคืออะไร จำนวนจริงเนี่ยครับก็คือจำนวนที่ทำเป็นทศนิยมได้ ทำเป็นทศนิยมได้นะครับ อ่ะ ซึ่งคำว่าทศนิยมเนี่ยครับ มันก็ เอ่มทศนิยมนะครับมันจะ สามารถแบ่ง ได้ออกเป็นสองประเภทนะครับ ทศนิยมเนี่ยครับมันสามารถแบ่งได้ออกเป็นสองประเภทคืออะไรบ้างนะครับ อ่า คือทศนิยม ซ้ำกับทศนิยมไม่ซ้ำใช่ไหมครับอ่ะ คือจำนวนตรรกยะเนี่ยครับมันคือ ได้เป็นทศนิยมซ้ำนะครับอ่ะเขียนตรงนี้ครับทศนิยม ส่วนจำนวนอตรรกยะครับคือทศนิยมไม่ซ้ำครับ นะครับอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจำนวนตรรกยะกันก่อนนะครับ จำนวนตรรกยะอย่างที่บอกครับก็คือมันต้องได้เป็นทศนิยมไม่ซ้ำนะครับ แล้วจำนวนตรรกยะเนี่ยครับมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะมาจดพร้อมกันนะครับ มีอันแรกครับก็คือ จำนวนเต็ม หรือภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า integer ครับ แปลว่าจำนวนเต็ม ซึ่งจำนวนเต็มครับมันก็ยังสามารถแบ่งออกไปได้อีก สาม ประเภทครับ ก็คือ positive หรือว่า i บวกครับ ก็คือจำนวนเต็มบวกนั่นแหละครับ มีอะไรบ้าง ก็จะมีพวก หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆ คือจำนวนเต็มบวก มีศูนย์ครับ อ่า ศูนย์ก็คือศูนย์นะครับ แล้วก็จะมี i ลบครับ ก็คือ จำนวนเต็มลบครับ ก็จะเป็นลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม อะไรแบบนี้ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า มันยังมีอะไรอีกล่ะ ของจำนวน ตรรกยะนะครับ มันยังมี fraction หรือว่าเศษส่วนครับ มันยังมีเศษส่วนนะครับ อ่า แล้วก็นอกจากเศษส่วนแล้วเนี่ย ก็ยังมี repeating decimal หรือว่าทศนิยมซ้ำครับ อ่ะ แล้วทศนิยมซ้ำนะครับ เช่น สมมุติเป็น สองจุดหนึ่ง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  แบบนี้ครับ เราจะสามารถเขียนได้เป็น สองจุดหนึ่ง แล้วก็ใส่เห็นจุดข้างบนเลขหนึ่งไหมครับ จุดข้างบนเลขหนึ่งตรงนี้ แสดงความเป็นทศนิยมซ้ำก็คือซ้ำหนึ่ง หนึ่งซ้ำนะครับ เราก็จะใส่จุดข้างบนเลขหนึ่งแบบนี้ครับ อ่ะ นี่ครับจำนวนตรรกยะจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะ ถัดมาเรามาดูอตรรกยะกันบ้างครับ